ด่วนพบไวรัสอันตรายแพร่กระจายแบบไม่ทันตั้งตัว ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ที่กำลังระบาดในตอนนี้จัดว่ารุนแรงเท่าโรคซาร์มากที่สุด เพราะทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิต สันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากการบริโภคเนื้อสัตว์ป่าบางชนิด จนเชื้อไวรัสแพร่สู่คน ผ่านการไอจามและสัมผัส โดยอาการเบื้องต้นที่สังเกตได้คือ มีไข้สูงกว่า 37 องศา ไอบ่อย เจ็บคอ น้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวก เหนื่อยหอบ หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือถ้าหากยังไม่มีให้รีบป้องกัน สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด ใช้ช้อนกลางทานอาหารที่ปรุงสุก หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวให้ดี แม้จะยังไม่พบวิธีกำจัด แต่เราต้องเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากช่อง PSI สารดีกดเลข 99